สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่สิบนะคะ เดือนสองค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากับสูตรตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะค่ะ ก็มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรเด่นนะคะก็จะเอาสี่ตัวนี้นะคะ บวกกันเลยค่ะ เอาหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ บวกกันนะคะ จากนั้นนะคะจะบวกหนึ่งทุกรอบค่ะ ก็มาดูวิธีคิดกันนะคะห้าบวกสามนะคะเป็นแปดค่ะแปดบวกหนึ่งนะคะเป็นเก้า เก้าบวกแปดค่ะจะได้เจ็ดนะคะ และก็บวกหนึ่งนะคะ บวกทุกรอบค่ะ จะได้แปดค่ะ ก็จะเป็นเด่นแปด เก้านะคะ ตัวนี้ก็บวกมาอีกหนึ่งแต้มค่ะสองบวกเก้านะคะเป็นหนึ่งค่ะสี่บวกสี่เป็นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบค่ะ ใช้ศูนย์เด่นศูนย์หนึ่งค่ะแปดบวกหกนะคะเป็นสี่ค่ะสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะคะสี่บวกหนึ่งค่ะเป็นห้านะคะ แล้วก็หกค่ะสี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งก็เด่นห้าหกนะคะสามบวกสองเป็นห้าค่ะห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะคะ บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งแล้วก็สองนะคะแปดบวกห้าเป็นสามค่ะสองบวกสี่นะคะเป็นหกค่ะหกบวกสามเป็นเก้านะคะ บวกหนึ่งค่ะ ก็เด่นศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะเจ็ดบวกเก้าเป็นหกค่ะเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกนะคะเป็นสามค่ะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ เด่นสี่ห้า สี่บวกสองเป็นหกค่ะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะคะสี่บวกหกเป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งแล้วก็สองนะคะสองบวกแปดเป็นศูนย์ค่ะเก้าบวกเจ็ดนะคะเป็นหกค่ะหกบวกหนึ่งก็เด่นเจ็ดแปดค่ะแปดนะคะเก้าสิบค่ะเป็นศูนย์นะคะ บวกหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งสองนะคะห้าบวกห้าเป็นศูนย์ค่ะ บวกหนึ่งเท่ากับเด่นหนึ่งสองนะคะ เมื่อได้เด่นแล้วนะคะ แล้วก็มาดูสูตรเจาะกันค่ะ สูตรเจาะนะคะก็ไม่ยากนะคะ ให้ดูหลักแสนหลักร้อยค่ะ หลักแสนคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือหลักร้อยนะคะ บวกกันนะคะ จากนั้นให้บวกสองทุกรอบค่ะ จะมีเงื่อนไขนะคะ ถ้าบวกกันได้ศูนย์นะคะ หลักแสนกับหลักร้อยนะคะ บวกกันได้ศูนย์ค่ะ จะเท่ากับศูนย์เลยนะคะ ไม่ต้องบวกสองค่ะ ก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ เจ็ดบวกสามนะคะเป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะ ศูนย์เท่ากับศูนย์เลยนะคะ ไม่ต้องบวกสองค่ะ ก็นับเพิ่มขึ้นไปเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็นำตัวเด่นนะคะมาเจาะตามนี้เลยค่ะ แปด ศูนย์ค่ะ แปด หนึ่ง แปด สองนะคะ แปด สาม แปด สี่ค่ะ และ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะคะ ทีนี้นะคะแล้วก็กดสองตัวบนล่างกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็จะเข้าเลขกลับด้วยค่ะ เช่นวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ ออกสองเก้านะคะ เป็นเลขเก้านะคะ เข้าค่ะ เจาะกับสองนะคะ ก็จะเป็นสองเก้าเก้าสองตัวนี้ที่เข้าค่ะ สองเก้านะคะ ที่เข้าเลขล่างนะคะ เก้าบวกเก้านะคะ เป็นแปดค่ะ แปดบวกสองเป็นสิบใช้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์ค่ะ ก็เป็นเด่นศูนย์เข้าเจาะกับศูนย์นะคะ ศูนย์ ศูนย์นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ แปดบวกศูนย์เป็นแปดค่ะ แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ออกหกหนึ่งนะคะ เด่นหกเข้าค่ะ เจาะหนึ่งนะคะ หกหนึ่งเลขบนนะคะ เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช้ศูนย์เลยค่ะ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ ใช้ศูนย์ได้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ออกศูนย์ ห้าเลขบนนะคะ เด่นห้าเจาะศูนย์ค่ะ ศูนย์ ห้าเลขบนนะคะ ศูนย์บวกสองเป็นสองค่ะ สองบวกสองได้สี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ออกสอง สี่เลขบนนะคะ เด่นสองนะคะ เจาะสี่ค่ะ เป็นสอง สี่เลขบนนะคะ เก้าบวกห้าเป็นสี่นะคะ สี่บวกสองค่ะ เป็นหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ ออกเจ็ด ศูนย์ค่ะ เลขบน เด่นศูนย์เจาะเจ็ดนะคะ เจ็ด ศูนย์เลขบนนะคะ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์ใช้ศูนย์ได้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ออกสี่ สองเลขล่างค่ะ เด่นสี่เจาะสองนะคะ สี่ สองเลขล่างค่ะ สี่บวกสองนะคะ เป็นหกค่ะ หกบวกสองเป็นแปดนะคะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ออกสอง แปดเลขล่างค่ะ เด่นสองเจาะแปดนะคะ สอง แปดเลขล่างนะคะ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ออกหนึ่งแปดนะคะ เด่นแปดค่ะ เจาะหนึ่งนะคะ หนึ่งแปดที่เข้าเลขล่างค่ะ ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้านะคะ จะเป็นงวดแรกที่หลุดนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่สิบนะคะ สูตรนี้ให้เด่นหนึ่ง สองค่ะ ส่วนเจาะก็จะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะคะ และ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดนะคะ ก็แนะนำสูตรนี้นะคะ เพราะว่าเลขเข้าดีค่ะ หรือถ้าผิดก็ขออภัยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ เพราะว่าก็เข้าดีมาหลายงวดนะคะ ก็ถ้าหากว่าเลขหลุดเดี๋ยวน้องฟ้าจะคิดสูตรมาให้ใหม่นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ ก็จะมีลงแนวทางหวยต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ